โอเคครับพี่ชีครับก็เดินมาถึงอีกจุดหนึงอะครับของบางคุระฟาร์มนะครับบอกเลยว่าเดินไปตามท่านต่างๆนะครับท่านนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการเลี้ยงผึ้งครับที่ไปที่มาก้องที่ได้เลี้ยงผึ้งนี่พี่ชี
ครับ ครับ คือ เราเนี่ยก็คือได้ไงว่าเราเนี่ย ปลูก ต้นไม้ก็มีเป็นต้นเป็นร่มๆมั่งได้เรื่องนะครับแต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องการผึ้งเนี่ย
อืม
เพื่อเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ ในบางคุระฟาร์มด้วย นะครับและอีกอย่างนึงไม่ว่าจะเป็นสบู่อะไรต่างๆเนี่ยเราใช้น้ำผึ้งไปโดยตรงในการทำนะครับในการ
อืม เอาทำสบู่กันแล้ว
ทำสบู่กัน
เออแต่พอเล่นเรื่องนี้นี่ มันมีเรื่องให้ตามไปเรื่อย
ครับ มัน มีได้อย่างนะครับเพราะว่า
อ่า
สบู่ครับมันก็ไปนะครับได้แบบมีสมุนไพรได้รวมด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยนะครับเรามาเรื่องผึ้งนะครับ
อืม
ผมก็เลยวางจุดว่าในพื้นที่ของผมตรงเนี้ยก็คือเราวางไว้ทั้งหมดสี่มุมสี่ทิศนะครับเพื่อที่จะให้ผึ้งนี่ได้ ผสมเกสรของดอกไม้ได้ต่างๆเลยก็เก็บน้ำผึ้งมาอยู่ในรังเลยก็ได้ใช้ประโยชน์ของน้ำผึ้งด้วยนะครับตรงเนี้ย
อืม
เราโลมาก็คือใจไข่ของผึ้งไข่ผึ้งครับ มาท่าในรังเลยก็เราสร้างรังไว้ให้เขาแล้วนะครับแต่เขาจะมาอยู่เอง นะครับ
ผึ้งเนี่ยนะ
กับผึ้งโพรงก็อยากผึ้งโพรงอันนี้
อืม
เข้ามาอยู่เสร็จเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่ประมาณ25 วันถึงเดือนว่าเราจะเริ่มจับหนึ่งครั้งสิ่งที่ควรระวังก็คือมดแดง ตออะไรพวกนี้นะครับเป็นมารบกวนหรือว่าเรื่องจิงจกอะไรแบบนี้อันนี้ถ้าถามว่าเนี่ยต่อเดียวนะครับ
ก็
ไม่รู้เราต้องได้วิ่งกันไหมนะครับถ้าหากว่าผมเปิดคว้าเนี่ย
มาเดี๋ยวไม่ต้องเปิดก่อนนะแต่ว่านะโอเค
ผมเจอได้ว่าน้ำผึ้งนี่ย่อยทุก
เดี๋ยวไม่ต้องเปิด
เยอะ แต่
แล้วนี่ อย่าเที่ยวเพื่อนอะไรพวกกัน
นี่แหละคือข้างในเดือดเต็มแล้วครับเพราะว่าผึ้งเหลือมอยู่นอกแล้ว
อ๋อเราสังเกตได้ว่าถ้าผึ้งเริ่มอยู่นอกแสดงว่ามันเกิดน้ำผึ้งข้างในแล้ว
ผึ้ง ครับ ครับ ข้างในแล้วเกิดแล้วครับอันนี้
อืม
หลังนี้เข้ามาอยู่ได้ประมาณสัก3 อาทิตย์ว่าแล้วครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังใจเริ่มจับอยู่กันหลังนี้นะครับ
อืม
ครับ
ปีหนึ่งอันปีจับกี่คนได้อ่ะ
ส่วนใหญ่ปีจะลงมือจับจริงๆก็ประมาณ3
ที่ตั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด
ครั้ง นะครับตรงนี้ซึ่งเนี่ยเมื่อหลังนี้เนี่ยผมจะได้ว่าเอาแต่ เต็มใจได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับเต็มที่เลยนะครับ
เพื่อนๆคนไหนอยากรู้นะครับที่พี่ชีบอกว่ามันอยู่เต็มในรังนะ
แล้วก็ ครับ
ให้หมาพี่ชีเองมาเปิดเอาเองนะส่วนเทปเนี่ยคือผมไม่เสี่ยงครับเพราะว่าผมยังมีอีกหลายท่านที่จะต้องไปทำ
ครับ ครับ ไม่เสี่ยงใช่ไหมครับ อัน
นะครับ
ครับ
ก็โอเค
ครับ
พี่ชีครับ ก็ข้อมูลเพิ่มอีกนิดเดียวว่าในพื้นที่ทั้งหมดที่กล้องพี่ชีอยู่เนี่ยครับพี่ชีลงไว้กี่ลังอ่ะพี่ชี
ครับ ครับ ลงไว้50กับตัวนี้
50 ลัง
50 ลังครับรังนึงก็ตกอยู่ประมาณช่องโรตี ไม่ต้องมากนะครับบางที่อาจจะได้4 ขวดหรือ5 ขวดแต่ว่าของเราเราตั้งยืนพื้นไว้ที่ประมาณช่องขวด
อืม
ครับบางทีเราอาจจะมีบางรังเนี้ยลดมากก็คือบางทีอาจจะได้สักประมาณครึ่งขวดก็มี ขวดก็มีอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะรังหนึ่งประมาณ2
อืม
ขวดเป็นยืนพื้นนะครับตรงนั้นเพราะว่าบางช่วงเนี้ยมันดีบอกกันแล้วว่าบางทีเกสรดอกไม้เกสรต้นไม้พวกเนี้ยมันไม่พอ
อืม ครับ
นะครับเราก็ได้น้อยนะครับแต่ถ้าเราจับแบบนั้นนะเราก็ มีกับที่ให้ในรังนะนะครับคือขึ้นเองแต่ว่าน้ำผึ้งได้น้อยเราก็ไม่คุ้มบางทีอาจจะไม่จับเสียก็คือปล่อยให้เพิ่มเติมให้ตัวเพิ่มเติมไปอะไรพวกนี้
โอเคพี่จี้ เหล็กเดียวทวนนิดนึงครับ
ครับ
ส้มของพี่จี้มีมาตัดได้นะกี่ต้นแล้วนะ50ใช่ไหม
อาซิบครับอาซิบ
50นะ
ครับ
ถึงหลังพึ่งเนี่ยเหล็กเดียว
อาซิบ
50
ครับ
ถึงพักนู้นไม่นับนะไล่โรงเลยนะ
ครับ ครับได้ร่วมครับ
นี่แขส่งซ้ำเรื่องนะ
ครับ
เราเห็นไม่รู้ว่าในวัวพวกเว้นตัวเล็กของรายได้แล้วโอ้พี่ชี่ต่อเตส้มเนี่ยนะ50 ตอน
ครับ
พึ่ง50ลังนะครับเพิ่นหน้ามานะครับบอกกันไหนไอ้ก่อนวันหน้ามาแล้วก็อยากให้มานะครับมาชมมาดูว่าน
ว่านไหม จอมว่านนะ
ว่านครับว่านดีนะครับ โอเคไม่อย่าไปบอกมันเดี๋ยวมันนี่มากินเหลาของเรานะครับถ้ามาเทปนี้เพื่อมาพี่นะครับถ้ามาถึงกันเรื่องไอ้ที่ผมกินนี่ผมกินฟรีอยู่นะครับบอกเพื่อนๆกันชวนแล้วไม่มาเองอ่ะไม่ตีตำปลือนี่ใส่เปล่าอยู่กันตีปอกกระปอก
<laughs> ครับ <laughs> ครับ อืม <laughs>
นะครับไม่ได้ตำปลือครับมาถึงทีครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จี้ครับเดี๋ยวเราไปท่านต่อไปนะ
ครับ ได้ครับได้เดี๋ยวเราไปตั้นต่อไปครับผม
โอเคครับ โอเคครับผม